คำว่า to ในภาษาอังกฤษคือ a e ก็คือเติม r e เข้าไป มันเทียบได้กับภาษาอังกฤษที่แปลว่า to ค่ะ to เช่น ไปบ้าน ไปบ้าน ก็คือบ้านคือ ev เนาะ ก็เป็น eve gidiyor gidiyor ไปบ้าน
ค่ะ
ถ้าบอกว่าฉันไปบ้านก็เติม um เข้าไป ฉันไปบ้าน ซึ่งจะเป็น r หรือ e เนี่ย มันเป็นไปตามกฎสระสองข้อเนาะ ถ้าหากว่าสระดูที่สระตัวสุดท้ายค่ะ สระตัวสุดท้ายเป็น r u o u ให้เติม r อือฮึ a e e u ให้เติม e โดยที่ถ้าหากว่ามันลงท้ายด้วยสระนะคะ ให้เติม y เข้าไปก่อน ให้เติม y เข้าไปก่อน เช่น hastane ไปโรงพยาบาลค่ะ hastane hastane ลงท้ายด้วยตัว e เนาะ เป็นสระ
ค่ะ
e เนี่ยอยู่กลุ่มไหนคะ กลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่มที่สอง
แอร์อยู่ที่กลุ่มที่สองค่ะ
กลุ่มที่สองก็เติม e เข้าไปใช่ไหมแต่เนี่ยสระมันชนกันค่ะ สระชนกันทำไง เขาบอกให้เติม y เข้าไป
เติมแยค่ะ
แยกสระออกจากกัน กลายเป็น hastane hastaneye gidiyor ถ้าเป็นฉันก็เป็น gidiyorum hastaneye gidiyorum อือฮึไปทำงานล่ะ ไปที่ทำงานก็เป็น iş iş แปลว่างานเนาะ gidiyorum ได้ไหมคะ iş gidiyorum ได้ไหม
Is กิติiş มันต้องใส่ตัวไหนวะ
อือฮึ
ตัวแอร์
ตัว e เนาะกลายเป็น işe işe gidiyorum ฉันไปทำงาน
ค่ะ ใช่
Evet เมื่อกี้บอกอ่ะ pazar ไปตลาดนัด ตลาดนัดคือ pazar pazar gidiyorum ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมคะ
พา พาซา
อือฮึ
เติมอาอีกรอบหนึ่ง
เติม r ถูกต้องค่ะ ไม่ลืมนะ
ค่ะ
Pazara gidiyorum ฉันกำลังไปตลาด